สุขภาพดีๆเป็นคนดีนะให้ดีกว่าแม่มึง แข็งแรงแข็งแรง เรียนดีๆ เป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไรกูเดี๋ยวกูเป็นพ่อเอง
แล้วหนูอยากขอโทษพ่อ ขอบคุณนะหนูมาขอโทษด้วยนะ หนูรักพ่อนะ
ทำเอาแฟนๆส่งใจเชียร์ครอบครัวคัมภีร์ถึงกับน้ำตาซึมไปกับความรักความอบอุ่น ระหว่างลูกสาวเมรีคัมภีร์กับคุณพ่อปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ที่ล่าสุดครับเมรีได้โพสต์คลิปวิดีโอครอบครัวคัมภีร์พร้อมหน้า โดยคุณตาปูพงษ์สิทธิ์ได้ตัดผมให้หลานสาวมโนราที่อยู่ในอ้อมแขนของเมรีเป็นการรับขวัญ ระหว่างนั้นคุณตาปูได้กล่าวอวยพรว่าสุขภาพร่างกายเป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเป็นพ่อให้เองท่ามกลางรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะของครอบครัวไปชมคลิปภาพบรรยากาศกันครับ
แรง เรียนดีๆ เป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไรกูเดี๋ยวกูเป็นพ่อเอง สุขภาพดีๆเป็นคนดีนะให้ดีกว่าแม่มึง
เอ้ยอย่าดูด้วย
แข็งแรงแข็งแรง เรียนดีๆ เป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไรกูเดี๋ยวกูเป็นพ่อเอง
ป๊าป๊า ใช่ไหม แล้วหนูอยากขอโทษพ่อ ขอบคุณนะหนูมาขอโทษด้วยนะ หนูรักพ่อนะ ไปได้ลูก
ดี ลูกดีๆ
หนูเป็นแม่ที่ดีเป็นแม่ที่ดี ดีใจนะ หอมหน่อย
โดยเมรีครับยังได้ระบุแคปชั่นวิดีโอและภาพครอบครัวว่า Happy Ending ความรัก โดยภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวครับได้มีการเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาแฟนคลับรวมไปถึงชาวเน็ตต่างเข้ามาเม้นแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย
อ่า แข็งแรงแข็งแรง เรียนดีๆ เป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นพ่อเอง
โอ้
สุขภาพดีๆเป็นคนดีนะให้ดีกว่าแม่มึง
Where is right?
อืม อ่า ดี แข็งแรงแข็งแรง เรียนดีๆ เป็นคนดี ไม่มีพ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นพ่อเอง
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
เดี๋ยวหนูอยากขอโทษพ่อ
อืม
ขอบคุณนะ หนูรักพ่อนะ
อืม
ไปได้ลูก
ดี เลี้ยงลูกดี
หนูเป็นแม่ที่ดีเป็นลูกที่ดี ที่จะรัก
ๆนะ
หอมหน่อย
แม่คนเลยไป